สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนในไลฟ์นี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของการคาร์ดิโอนะว่าเราควรจะทำกี่นาทีกี่นาทีเนี่ยมันจะต้องพูดด้วยว่าในช่วงเวลาไหนใน1วัน หรือใน7วันหรือว่าในกี่อาทิตย์กี่ว่าไปนะครับเราควรจะทำกี่นาที เพื่อนๆที่เข้ามาเนี่ยผมถามมันก่อนเลยดีกว่านะครับว่าปกติแล้วเนี่ยเราคาร์ดิโอกันอยู่ครับ กี่นาทีนะครับที่คิดว่า work สำหรับการลดไขมันลดน้ำหนักคิดว่ามันควรจะต้องทำเยอะขนาดไหนครับโดยทั่วไปเขาจะให้ time frame นะครับหรือระยะเวลาที่กำหนดเนี่ยอยู่ประมาณ1อาทิตย์นะครับแล้วก็ระบุลงไปว่าเราควรคาร์ดิโออยู่ที่กี่นาที ซึ่งโดยทั่วไปครับเนี่ยวันนี้เดี๋ยวผมมี guideline มาให้นะครับว่าคุณเหมาะกับการคาร์ดิโอระดับไหนเป้าหมายคุณเป็นยังไงต้องบอกว่าในสมัยแรกๆที่ผมเริ่มต้นนะครับ weight training ตอนนั้นผมเริ่มที่อายุประมาณไม่ถึง20ด้วยซ้ำนะครับการเผาผลาญค่อนข้างดีนะครับนั่นหมายความว่าผมแทบไม่ต้องคาร์ดิโอเลยผมก็สามารถรักษาหุ่นเอาไว้ได้แม้กระทั่งในช่วงที่ผมเพิ่มกล้ามเพิ่มน้ำหนักจนน้ำหนักตัวของผมเนี่ยขึ้นไปถึง90กิโลนะครับในช่วงที่ผมเพิ่มกล้ามเนื้อในสมัยก่อนแล้วผมก็ lean ไขมันออกผมก็ทำคาร์ดิโออาทิตย์หนึ่งครับไม่ถึง150นาทีต่อสัปดาห์ ส่วนใหญ่เขาจะใช้ระยะเวลา time frame เนี่ยเป็นสัปดาห์นะครับผมคาร์ดิโอเนี่ยแทบไม่ถึง150นาทีต่อสัปดาห์ในช่วงวัย20ต้นๆนะครับหรือ20กลางๆ25 26ตอนนี้ก็เลข3แล้วนะครับ ซึ่งภายหลังครับปรากฏว่าหลังจากที่ผมเข้าสู่ช่วงเพิ่มกล้าม การเพิ่มกล้ามเพิ่มน้ำหนักเนี่ย มันจะมีทั้งไขมันแล้วก็กล้ามเนื้อที่ได้มาถูกไหมครับแล้วเราก็ทำการ lean ลดไขมันออกเพื่อเหลือแต่กล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องวน process เนี้ยไม่รู้กี่รอบเพราะผมต้องการที่จะสร้างกล้ามเนื้อให้มากที่สุดนะครับคืออยากจะรู้ว่าถ้าไปแบบธรรมชาติเลยเนี่ยเพิ่มกล้ามเนื้อลดไขมันไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะไปสุดที่แค่ไหนในศักยภาพของผมที่มันจะทำได้นะครับผมก็เลยเพิ่มน้ำหนักลดไขมันเพิ่มน้ำหนักลดไขมันไปเรื่อยๆนะครับจนเก็บกล้ามเนื้อมาได้ถึงปัจจุบันแต่พอในช่วงวัยที่ประมาณเข้าเลข3ครับปรากฏว่าผมรู้สึกว่าการคุมหุ่นของผมเนี่ย มันเริ่มจะทำได้ยากกว่าปกตินะครับเฮ้ยเราก็ต้องคิดแล้ว weight training เราเพิ่มอีกได้ไหมนะครับคิดว่าเราไม่เพิ่มคาร์ดิโอแต่เราเพิ่ม weight training ได้ไหมครับ ลองเพื่อนๆลองตอบกันมาหน่อยดีกว่านะครับเราเพิ่ม weight training ดีไหมเพิ่ม weight training ให้เยอะแต่คาร์ดิโอไม่ต้องเยอะอย่างนี้ได้ไหมครับ มันเหมือนกันไหมมันเหมือนกันไหมต้องอธิบายก่อนนะครับ3เสาหลักในการลดไขมัน3เสาหลักมีอะไรบ้างนะครับ1คือเรื่องของอาหาร2คือ weight training และ3คือเรื่องของคาร์ดิโอครับ เสียงหายมีคนบอกเสียงหายอันนี้รบกวนเช็คเสียงให้ผมนิดนึงครับเสียงเข้าเป็นไงยังไงบ้างครับ ชัดเจนไหมครับเสียงหายหรือเปล่าครับ เสียงโอเคไหมครับผม ถ้าโอเคพิมพ์กด1มาให้ผมนิดนึงครับเดี๋ยวเราจะได้ไม่ต้องไม่ได้เสียเวลาฟังแล้วไม่มีเสียงนะครับโอเค คนบอกไม่ได้ยินเสียง อ้าว คุณเฟอร์บอกว่าชัดเจนทำไมไม่ได้ยินเสียงชัดเจนโอเคงั้นต่อนะครับโอเคต่อนะ ต่อ นะครับ พูดถึง3เสาหลักในการลดไขมันเพราะกลไกการลดไขมันของเราเนี่ย มันเกิดขึ้น จากการที่เราใช้พลังงานให้มากกว่ารับเข้ามาร่างกายเราเหมือนเป็นระบบระบบหนึ่งเหมือนเป็นระบบเหมือนเป็นกล่องสี่เหลี่ยมครับ เราใส่อาหารเข้าไปในกล่องสี่เหลี่ยมแล้วเราไม่ได้เอาอาหารเนี่ยแปลงเป็นพลังงานแล้วเราไม่ได้เอาพลังงานออกมามันก็แปลงเป็นไขมันเก็บ ในร่างกายแต่ถ้าเราใช้พลังงานในชีวิตประจำวันออกไปนะครับผ่านการออกกำลังกาย เราก็จะผอมลงไขมันเราก็จะลดลงเพราะฉะนั้นมันต้องทำทั้งสองอย่างสมมุติว่า คุณเผาผลาญวันละ 2,000 การลดไขมันของเราโดยทั่วไปเนี่ยเขาจะลดกันนะครับวันละ 500-700 แคล นั่นแปลว่าถ้าเราไม่ออกกำลังกายเลยอันนี้คือผมยกตัวอย่างเฉยๆนะครับผู้หญิงน่าจะเผาผลาญน้อยกว่า 2,000 แคลต่อวันนะครับเราต้องทานวันละ1,000 กว่าแคลต้นๆเท่านั้นเองถ้าเป็นผู้ชายเนี่ย1,000 กว่าแคลคือน้อยถ้าผู้หญิงอาจจะทำได้ นั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสเจอทางตันในการลดไขมันร่างกายมีความสามารถในการปรับตัวสูงมากนะครับเมื่อเราทานน้อยนานๆแล้วไม่ออกกำลังกายร่างกายลดการเผาผลาญจาก 2,000 เหลือ 1,000 ต้นๆคุณลดไขมันไปได้แป๊บเดียวหยุดชะงักแล้ว นะครับมีเปอร์เซ็นต์น้อยมากที่ลดอาหารอย่างเดียวแล้วการลด จะสำเร็จนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมัน ต้องใช้การออกกำลังกายช่วยซึ่งการออกกำลังกายต้องทำ2ส่วน1 weight training เพื่ออะไรครับ เพื่อเพิ่มการเผาผลาญนะครับงานวิจัยชัดเจนเวลาเราทานน้อยลงนะครับระบบเผาผลาญเราจะปรับลดลงแต่ถ้าเรา weight training การเผาผลาญเราจะสูงขึ้นนะครับมันก็ทำให้การลดเนี่ยยิ่งง่ายเข้าไปอีกนะสมมุติเราต้องทาน 1,300 เพื่อลดแล้วเราไม่ออกกำลังกายเราไม่เอาไงเราทาน 1,700 1,800 แต่เราไปออกกำลังกายเพิ่มเอาดีกว่าไหมครับดีกว่าแน่นอนนะครับในเรื่องอารมณ์นะครับระหว่างวันการนอนหลับทานน้อยนานๆความเครียด ถ้าเราเพิ่มจากการออกกำลังกายเนี่ยมันดีกว่าอยู่แล้วซึ่งก็ต้องประกอบด้วย2ส่วน weight training นะครับเราทำเยอะได้ไหม เราไม่คาร์ดิโอได้ไหมอ่ะผมให้ลองคิดตามดูก่อน weight กับคาร์ดิโอเนี่ยเราสามารถเพิ่มอะไรได้มากกว่ากัน weight กับคาร์ดิโอนะเรารู้อยู่แล้วเราต้องคุมอาหารแน่นอนแต่การเพิ่มการใช้พลังงานเนี่ยมาจาก weight กับคาร์ดิโอ อันไหนเพิ่มได้มากกว่ากันเอาง่ายๆนะครับคุณ weight 1ชั่วโมงเป็นไงฮะ weight 2ชั่วโมง weight 3ชั่วโมงกับคุณคาร์ดิโอ อันไหนมันทำได้มากกว่ากันครับ ลองเช็คความเข้าใจกันนิดนึงนะครับเวลาที่เรา weight training นะครับ จำหลักทุกอย่างที่ผมบอกไว้นะครับก็คืออะไรที่หนักเราทำได้ไม่นานครับอะไรที่มันหนักเราทำได้ไม่นานเราสังเกตดิเราคาร์ดิโอหนักๆเราทำได้นานไหม ไม่นานนะครับไม่นาน weight training ยิ่งยกหนัก จำนวนครั้งเหลือเท่าไหร่ครับเหลือ2ทีเหลือ3ทีเหลือ4ทียิ่งน้ำหนักในการยกมากเราทำได้เยอะไหมจำนวนครั้ง make sense นะครับเพราะฉะนั้น weight training เนี่ยเราเล่นเพื่อ burn ไขมันตามที่ผมสอนถ้าใครไม่ทันนะครับสามารถ ไปฟังย้อนหลังในซีรีส์ที่ชื่อว่า Bye Bye ไขมันหรือซีรีส์ออกแบบโปรแกรมสร้างกล้ามเนื้อนะครับใน YouTube ของผมก็มีผมจะสอนว่าควรทำกี่เซตโดยทั่วไปการลดไขมันนะครับผมแนะนำ20 ถึง 40 เซตต่อกล้ามเนื้อมัดหนึ่งต่อสัปดาห์หนึ่งนะครับ20 ถึง 40 เซตถ้าคุณเล่น อก2วันก็วันละ10เซตอะไรแบบนั้นนะครับถ้าคุณเล่นขา2วันแล้วคุณเล่น30เซตก็วันละ15เซต เพราะว่านี่คือจำนวนเซตที่เหมาะสมในการกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อและรักษากล้ามเนื้อในช่วง diet นะถ้าใครเป็นมือใหม่ในการ weight training คุณ เล่น weight ตรงนี้ไปเนี่ยกล้ามเนื้อไม่ลดนะกล้ามเนื้อเพิ่มด้วยนะครับแต่ใครที่กล้ามเยอะๆแล้วเนี่ยแล้วคุณลดไขมันคุณหวังผลรักษากล้ามเนื้อพอแล้วนะครับ20 ถึง 40 เซตแล้วเราทำมากกว่านี้ได้ไหมล่ะคำตอบคือ มันไม่ได้แล้วนะครับเราจะเกิน limit สูงสุดนะครับที่เราจะฟื้นตัวทัน นะครับ จำหลักที่ผมบอกไว้อะไรยิ่งหนักเราทำได้ไม่นานนะครับถ้าเราฝึกอาทิตย์หนึ่ง50เซตคุณอาจจะเสี่ยงบาดเจ็บตามเส้นเอ็นนะครับข้อลงข้อไหล่สะโพกมาแล้วนะครับ เวลาที่เราออกกำลังกายหนักมากๆนะครับ weight training มากๆเนี่ยแล้วเราฟื้นตัวระบมไม่ทันนะครับ มันจะส่งผลอะไรบ้างอาจจะทำให้นอนหลับไม่สนิทปวดเมื่อยตัวนะครับเกิดอารมณ์ความล้าความเครียดระหว่างวันฟื้นตัวไม่ทันนะครับ อันนี้คือสำคัญมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ย weight training โดยทั่วไปนะเท่าที่ผมเห็นและพบเจอแล้วจากการเก็บข้อมูลนักเรียนออนไลน์ของผมเนี่ยนะครับมามากกว่า 1,000 ตอนนี้ 1,500 เคสแล้วนะครับพบว่าจำนวนเซตสูงสุดเนี่ยไม่เกิน40เซตครับต่อกล้ามเนื้อต่อสัปดาห์ เราพูดถึงจำนวนเซตคุณภาพนะแบบเฮ้ยค่อยๆ feel กล้ามเนื้อไม่ใช่ว่าเหวี่ยงนะครับค่อยๆทำให้แต่ละเซตเนี่ยมีคุณภาพเพราะฉะนั้นเนี่ย40เซตคือเต็มที่แล้วนะครับสิ่งที่คุณจะเพิ่มการใช้พลังงานออกให้ได้มากมันจึงมาจากการคาร์ดิโอครับ นะและการคาร์ดิโอยิ่งเยอะก็ตามสูตรที่ผมบอกเมื่อกี้ครับอะไรที่หนักทำไม่ได้นานถ้าเมื่อไหร่คุณต้องการคาร์ดิโอเยอะ ลืม High Intensity Interval Training ไปได้เลยนะครับหรืออาจจะทำเป็นนานๆทีอย่างผมเอง ในช่วงลดไขมันถามว่าผมคาร์ดิโออยู่เท่าไหร่นะครับอยู่ประมาณตอนนี้นะ300 กว่านาทีต่อสัปดาห์ไม่ได้แนะนำให้คนทั่วไปทำแบบนี้เพราะว่า1เวลาอาจจะไม่พอนะครับการฟื้นตัวอาจจะไม่ทันถ้าอยากทำคาร์ดิโอแล้วฟื้นตัวทันลดความหนักในการคาร์ดิโอลงครับโซน2พอแล้วนะครับ heart rate เต้น110 120 130ใช้ได้แล้วอันนี้คือถ้าเราต้องการรีดไขมันเราเน้นคาร์ดิโอเยอะ นะครับการที่เราจะเน้นให้มันชัดจริงๆเนี่ยนะครับเราเพิ่ม weight ได้เต็มที่ตามที่ผมบอก40เซตโคตรเยอะแล้วนะครับเราต้องเพิ่มจากคาร์ดิโอถ้าใครที่แบบอยากจะลดให้มัน lean จัดๆจริงๆนะครับเพิ่มจากคาร์ดิโอนะเพิ่มจากคาร์ดิโอแล้วเราจะไม่เน้นความหนักมากนะครับ ข้อที่1นะครับความสำคัญของคาร์ดิโอเลยนะเหมือนที่ผมบอกคือ ถ้าคุณทำคาร์ดิโอนะครับคุณเพิ่มคาร์ดิโอได้เยอะคุณไม่จำเป็นต้องลดอาหารเยอะ แล้วถ้าเทียบกับคนที่ลดอาหารเยอะแล้วคาร์ดิโอน้อยแบบไหนมันดีกว่าผมก็อธิบายไปแล้วนะครับคุณทานเยอะแล้วออกกำลังกายเยอะสำหรับคนมีเวลามันดีกว่าอยู่แล้วร่างกายเครียดน้อยกว่า ระบบเผาผลาญปรับตัว ลงมานะครับได้น้อยกว่าสมมุติคุณทาน 1,700 ถ้าร่างกายชินกับ 1,700 คุณทำไงฮะ ทาน 1,500 แต่ถ้าผมบอกว่าเราทาน 1,000 แคลแต่แรกร่างกายชินกับ 1,000 แคลเราทานวันละ700 แคลเราทานไหวไหม ยากนะครับทำได้ยากเพราะฉะนั้นเริ่มทานเยอะแล้วเพิ่มออกกำลังกายเยอะ เท่าที่เวลาของเพื่อนๆจะเอื้ออำนวยดีที่สุดนะครับดีที่สุดนะแล้วถ้าเกิดว่าการลดมันเริ่มช้าเราลดอาหารลงลดอาหารลงนะครับเพิ่มคาร์ดิโอเพิ่มคาร์ดิโอเพิ่มคาร์ดิโอมันก็จะสุดแล้วพอสุดปุ๊บถ้าหุ่นเรายังไม่ได้ตามที่ต้องการเราปรับการเผาผลาญตามที่ผมสอนคือทานเยอะขึ้นแล้วกลับมาทานน้อยใหม่ไขมันมันก็จะลงต่อนะครับเพราะฉะนั้นข้อดีของการคาร์ดิโอคือ1ทำให้เราเพิ่มการใช้พลังงานต่อวันได้เยอะโดยเราไม่ต้องลดอาหารลงเยอะๆครับนี่คือข้อดีนะครับและข้อที่2ที่อยากให้ความสำคัญเป็นทิปของการคาร์ดิโอนะครับก็คือเรื่องของความหนักเมื่อกี้ที่ผมบอก ความหนักในการคาร์ดิโอนะถ้าใครคาร์ดิโอไม่เยอะคุณหนักได้นะครับคุณเอาสนุกได้ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะครับต้องแยกผู้หญิงผู้ชายเพราะอะไร ผู้หญิงมีใยกล้ามเนื้อสีแดงที่มีออกซิเจนไปหล่อเลี้ยงมากกว่าคุณผู้ชายนั่นทำให้เขาทำคาร์ดิโอแบบ circuit training ได้ดีกว่าคุณผู้ชายครับสังเกตดูลองสังเกตดูนะครับผมเห็นเลยคุณผู้ชายเนี่ยไปคาร์ดิโอแป๊บเดียวหอบแฮกๆแล้วนะแบบวิ่งไปวิ่งมาทำอะไรที่มันเป็น bodyweight แต่คุณผู้หญิงเขาจะชอบนะครับเขาจะทำได้พักเซตน้อยเขาทำได้ อันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เกิดว่าถ้าเกิดคุณผู้หญิงอยากจะคาร์ดิโอแบบ circuit training แบบ HIIT นะครับหรือแบบเฮ้ยทำเร็วๆแล้วพักสั้นๆแล้วทำต่อเป็นเซตเซตเซตอย่างเงี้ย ผู้หญิงจะเหมาะผู้ชายนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้อง คาร์ดิโอนะครับนานๆนะครับคุณ weight training เยอะอยู่แล้วผมก็แนะนำว่าลดความหนักในการคาร์ดิโอลงหรือคาร์ดิโอเป็นแบบเดินไปเรื่อยๆปั่นจักรยานไปเรื่อยๆว่ายน้ำไปเรื่อยๆเดินชันไปเรื่อยๆแบบนี้ดีกว่าให้อัตราการเต้นหัวใจเนี่ยอยู่ประมาณ100ถึง130ผมว่ามันโอเคแล้วนะครับนี่คือทิปข้อที่2และทิปข้อที่3ที่ผมจะให้นั่นก็คือเรื่องของเวลาในการคาร์ดิโอเนี่ยนะครับโอ้โหเกริ่นมาสักยาวนะครับแต่ว่าจะได้เห็นภาพกันไงนะครับถามว่ากี่นาทีผมก็ต้องบอกว่าเป้าหมายของคุณเป็นแบบไหนนะครับถ้าเป้าหมายของคุณคือสุขภาพดีนะครับไขมันไม่เพิ่มขึ้น นี่ฮะ คุณอยู่เลเวล1ครับนี่คือมาตรฐานที่เขาทำกันนะครับ150นาทีต่อสัปดาห์ลองเช็คตัวเองว่าทำคาร์ดิโอถึง150นาทีต่อสัปดาห์หรือเปล่านี่คือมาตรฐาน ยกเว้นคนที่เขามีไลฟ์สไตล์ที่มีการเคลื่อนไหวเยอะนะครับ มีการเคลื่อนไหวมีการเดินเยอะอะไรเงี้ยต่อวันบางทีอาจจะไม่ต้องคาร์ดิโอก็ได้นะครับเพราะว่าวันหนึ่งเฮ้ยเช็คก้าวดูเดินไปเกือบ 29,000 lean อยู่แล้วนะครับอันนี้มีงานวิจัยเลยนะอันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆนะครับ เขาไปวัดค่าเฉลี่ยของคนที่เขาทำงานพวกก่อสร้างพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือคนที่มีการก้าวเดินเยอะๆนะครับต่อวันปรากฏว่า ก้าวเดินต่อวันนะครับอยู่ที่ประมาณ 10,000 เกือบ 29,000 18,900 แล้วระดับเปอร์เซ็นต์ไขมันของคนที่เดินเยอะๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10% นะครับคือเช็คการเคลื่อนไหวใครเดินเยอะนั่นหมายความว่าก้าวต่อวันเนี่ยคือเขามีการเคลื่อนไหวต่อวันเยอะนะครับมันสัมพันธ์กันใครมีกิจกรรมระหว่างวันเยอะเปอร์เซ็นต์ไขมันของคนคนนั้นเนี่ยมักจะ lean นะครับมักจะมีเปอร์เซ็นต์ไขมันที่ต่ำ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เดินเยอะอยู่แล้วก็ไม่ค่อยอาจจะไม่คาร์ดิโอก็ได้นะครับไม่คาร์ดิโอก็ได้แต่ถ้าเวลาคุณจำกัดไลฟ์สไตล์คุณมีเวลาคาร์ดิโอนะครับทั่วไปเนี่ยเขาแนะนำ150นาทีต่อสัปดาห์ถ้าใครอยากลดไขมันแล้วไม่ค่อยมีเวลา150นาทีพอไหมพอครับเบื้องต้นพอในระดับหนึ่งนะใช้คำนี้นะครับ150นาทีต่อสัปดาห์แบ่งเอานะครับจะทำวันไหนคุณไปแบ่งเอานะครับ2นอกจากคาร์ดิโอนะครับให้ดูก้าวต่อวันนะครับให้อยู่ที่ประมาณ 8,900 ต่อวัน 8,000 นี่คือขั้นต่ำนะครับถ้าน้อยกว่านี้เฮ้ยลองเช็คตัวเองดูนะครับว่า ไขมันมันเริ่มจะเก็บมากขึ้นไหมนะครับพุงห่วงยางเริ่มมาแล้วเพราะคุณมีการเคลื่อนไหวต่อวันที่น้อย เท่าที่ผมสำรวจดูนะครับคนทั่วไปที่เป็นแบบออฟฟิศทำงานนั่งเยอะๆเนี่ย 5,000 ต่อวันนะครับประมาณ 4,000-5,000 ต่อวันนี่คือแบบค่อนข้างน้อยนะแล้วทำให้เราอ้วนขึ้นโดยไม่รู้ตัวร่างกายสะสมไขมันเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัวไม่ได้กินเยอะนะแต่หายใจก็อ้วนแล้วอ่ะนะมันเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะเราไม่มีการคาร์ดิโอเลยเราไม่มีการ weight training เลยนะมาตรฐานนะครับ150นาทีต่อสัปดาห์นี่คือทั่วไป ส่วนเลเวล2นะครับเลเวล2นี่คืออะไรครับ เลเวล2นี่คือ คนที่ต้องการจะ lean ไขมันออกนะครับ200ถึง300นาทีต่อสัปดาห์นะครับ200ถึง300เยอะไหมอ่ะสำหรับเพื่อนๆนี่200นาทีนี่เยอะไหมทำกันกี่นาทีครับตอนนี้ ทำคาร์ดิโอกี่นาที พี่วีรพงศ์สวัสดีครับพี่ กรพัฒสอนสวัสดีครับ พี่ฉัตรเฉลิมสวัสดีครับพี่นายสวัสดีครับขอบคุณมากครับส่งดาวนะครับ ถ้าใครมีคำถามเนี่ยถามไว้เดี๋ยวผมมาดูตอนท้ายนะครับ200ถึง300นาทีต่อสัปดาห์นะครับ200ถึง300นาทีต่อสัปดาห์ครับ ถ้าเวลาน้อยใช้ HIIT ได้ครับถ้าเวลาคุณจำกัดนะครับ30นาทีต่อวันหรือ30นาทีต่อสัปดาห์ครับคุณดนัย ถ้า30นาที6วันเนี่ยก็จะอยู่ที่180นาทีต่อสัปดาห์ก็ถือว่าใช้ได้นะครับถ้าใครต้องการลดไขมันในร่างกายลงนะ200ถึง300นาทีนะครับ300กว่านาทีแล้วนอกจากการดูคาร์ดิโอแล้วเนี่ยคุณต้องดูก้าวเดินต่อวันให้ได้ 19,000 ขึ้นไปด้วยนะครับ มีนะคนที่คาร์ดิโอ200แล้วไขมันไม่ลงมีครับเพราะว่าต่อวันแทบไม่ได้เคลื่อนไหวเลย บางทีเราคาร์ดิโอไปแล้ววันนั้นเนี่ย30นาทีนะ แต่นั่งทั้งวันเลยคุณรู้ไหมก้าวต่อวันอยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่ประมาณ 5,000 นะครับ 5-6,000 เองไม่ถึงด้วย นะครับนั่นหมายความวันนั้นเนี่ย คือไขมันเราก็ไม่ลงอ่ะต่อให้เราคาร์ดิโอแต่เราไม่ระหว่างวันเราไม่มีกิจกรรมอะไรเลยนะครับมันก็ไม่ลงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่ยังไม่ค่อยสะดวกมีเวลาคาร์ดิโอผมแนะนำลองอย่างนี้ครับให้เดินเดินระหว่างเซต เล่นขา1เซตเดินชิวๆนะครับคุณเล่นอกเล่นหลัง1เซตพักเซต1นาทีใช่ไหมคุณเดินชิวๆหายใจสบายๆเนี่ยคุณได้ก้าวเยอะขึ้นแล้ว ทานข้าว1มื้อนะครับไปเดิน10นาทีเนี่ย มันจะง่ายกว่าการแบบมานั่งดูเฮ้ยโอ้โหวันหนึ่งก้าวเราขาดไปเยอะเลยแล้วเราต้องมาเดินเราเดินไม่ทันแล้วนะครับแต่ถ้าเรากินไปแล้วเราไปเดินเลยเราแบ่งอ่ะ10นาที3รอบแบบนี้ก้าวต่อวันเราจะครบได้ง่ายมากๆนะครับ ก้าวต่อวันเราจะครบได้ง่ายมากๆนะครับพี่ผมเทพบอกว่า120นาทีต่อวันโอ้สุดยอดครับเยอะสุดๆนะครับ <laughs> พี่ราตรี180นาทีต่อสัปดาห์ครับใช้ได้เลยครับ ต่อมาครับนี่คือเลเวลที่3ครับนี่คือเลเวลที่3ถ้าใครต้องการลดพุง ส่วนล่างหรือพุงหมาน้อยนะครับให้มันแบบ เอาง่ายๆให้คุณ จับไขมันที่หน้าท้องออกมาแล้วได้แบบเนี้ยเนี่ยได้แบบเนี้ยถามว่าผมได้แบบนั้นหรือยังยังไม่ได้นะครับแต่ก็กำลังทำอยู่นะครับตอนนี้อยู่ขั้นตอนการลดนะครับ ถ้าใครตามเพจจะเห็นว่าเฮ้ยหุ่นผมเนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงนะครับเดี๋ยวบวมเดี๋ยวฟีบเดี๋ยวลีนเดี๋ยวชัดก็คือตอนมันอยู่ใน process ที่แตกต่างกันที่ผมบอกตอนแรกตอนนี้ผมกำลังลดอยู่นะครับตอนนี้ก็ ไขมันมันอยู่ประมาณ 6 มิลลิเมตรนะครับถึง8มิลลิเมตรถ้าเกิดจะเอาให้ชัดจริงๆมันต้องเหลือประมาณ4มิลลิเมตร2ถึง4มิลลิเมตรก็จะประมาณนี้ฮะเนี่ยดึงให้ได้หนังมือเนี่ย ซึ่งถามว่าคนธรรมดาจะไปเอาแบบนั้นไหมมันก็ขึ้นกับเป้าหมายครับถ้าคนธรรมดาผมว่าแค่ประมาณผู้ชายนะ 15% 10-15% หล่อแล้วนะครับคุณผู้หญิงเนี่ยไขมันอยู่ที่ประมาณ 15-20% เฮ้ยคุณลีนแล้วนะผู้หญิงไปลีนมากๆเนี่ยฮอร์โมนผิดปกติประจำเดือนไม่มาเครียดนะครับนะต้องมีความเหมาะสมตรงนี้อยู่แต่ถ้าคุณต้องการที่จะชัดสุดๆนะครับต้องการชัดสุดๆต้องการลดพุงหมาน้อยพุงล่างให้มันออกไปสุดๆจริงๆหรือคุณเป็นนักกีฬาอย่างคนที่เขาเตรียมตัวประกวดเพาะกายผมก็มีโอกาสคลุกคลีกับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่อยู่ในวงการเดียวกันแล้วเขาก็เคยไปเล่นฟิตเนสที่นั่นที่นี่ด้วยกันบ้างนะครับก็ คาร์ดิโอเยอะมากๆนะครับในช่วงที่เขาเตรียมตัวประกวดนะครับเรียกได้ว่า วันหนึ่งอะฮะมี2ชั่วโมงนะครับวันหนึ่งมี2ชั่วโมงคุณคิดเอา2ชั่วโมงนี่120นาทีต่อสัปดาห์ คูณ6เท่าไหร่ครับ ผมให้พักวันอาทิตย์วันหนึ่ง คูณ6เข้าไปนี่เท่าไหร่ 600-700ครับเยอะมากนะครับ นะ แล้วจะสังเกตว่าถ้าใครอยู่ระดับที่3แล้วอยากจะลีนชัดเนี่ยผมไม่ได้ระบุก้าวเดินต่อวันเอาไว้เลย เพราะอะไรครับถ้าคุณคาร์ดิโอระดับนี้นะ400ถึง600นาทีต่อสัปดาห์ยังไงก้าวเดินคุณเกิน 15,000 แน่นอน นะครับไปลองเช็คดู คาร์ดิโอ400นาทีวันหนึ่งทำคาร์ดิโอ90นาทีอะ ก้าวเดินต่อวันยังไงก็เกินหมื่นนะครับเกินหมื่นแน่นอนนะครับ มีคนบอกว่ากล้ามหายเลย30นาทีต่อวัน <laughs> สวัสดีครับพี่เบนซ์ ปกติแล้ว จริงๆกล้ามหายไม่หายมันยังขึ้นกับปัจจัยอื่นด้วยนะครับถ้าคุณไม่คาร์ดิโอเลยแต่คุณ weight training เซตน้อยเกินไป กล้ามหายเหมือนกันครับถ้าคุณไม่คาร์ดิโอเลยแต่คุณทานโปรตีนไม่ถึงกล้ามหายเหมือนกันครับ ถ้าคุณมีกล้ามเนื้อเยอะๆแล้วคุณไป fasting นานๆกล้ามหายเหมือนกันครับการที่คนที่มีกล้ามเนื้อเยอะกระจายโปรตีนนะครับกล้ามชอบนะครับกล้ามหายน้อยกว่าแต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไลฟ์สไตล์เคลื่อนไหวน้อยนะไม่ค่อยได้ weight training นะครับผมก็คุณอยากจะ fast ก็ fast ได้อันนั้นเนี่ยกล้ามก็ไม่หายนะครับแต่ชัวร์นี่ผมชัวร์มากงานวิจัยที่เขาทำที่เราเห็นกันเนี่ย เขาไม่ได้มาวิจัยกันในคนที่เขาเป็นระดับเพาะกายนะคุณลองให้คนที่กล้ามเนื้อเยอะๆมาทานวันละ1มื้อดิกล้ามหายนะครับแต่คนทั่วไปกล้ามเนื้อนิดหน่อยคุณอยากจะ fast 16/8 18/6 มันทำได้ คุณผู้หญิงอยากจะ fasting ทำได้นะครับกล้ามเนื้อไม่หายนะครับอันนี้พูดถึงกล้ามเนื้อนะครับถ้ากลับมาเรื่องคาร์ดิโอถ้าคุณ weight training ครบคุณกินโปรตีนถึงแล้วคุณต้องการ lean ไขมันสุดๆอย่างที่ผมอธิบายไปครับตัวที่เราเพิ่มได้คือเพิ่มคาร์ดิโอเข้าไป ตัวอื่นเราเพิ่มมากไม่ได้แล้วเราไปลดอาหารลงเราก็ไม่ไหวเราไปเพิ่มเซตเยอะๆเราก็ล้าเราก็อาจจะบาดเจ็บเพิ่มคาร์ดิโอ คนที่คาร์ดิโออยู่เลเวล3นะครับไม่ต้องคาร์ดิโอหนักคาร์ดิโอโซน2ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือที่มาที่ว่าเฮ้ยทำไมเราเห็น บางคนที่เขาเป็นแบบระดับนักกีฬาประกวดนะครับเขาจะเน้นการเดินชันหรือทำไปเรื่อยๆเขาไม่ค่อยมา sprint กันนะครับเพราะว่าเขาต้องคาร์ดิโอต่อสัปดาห์เนี่ยเยอะมากๆแล้วความหนักมันสูงทำให้เขาแบ่งคาร์ดิโอเนี่ยแบบเบาๆไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับให้ผลดีกว่านะครับ พี่พรบอกว่าคุมอาหารบวกออกกำลัง อยากให้ลดกว่านี้แต่กินน้อยกว่านี้ไม่ได้ ใช่ครับก็ลองเพิ่มคาร์ดิโอดูนะครับลองเพิ่มคาร์ดิโอดูนะครับแต่ต้องทั้งนี้ทั้งนั้นดูเวลาของตัวเองด้วยนะครับให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราด้วยว่าเรามีเวลาทำแค่ไหนนะครับ บางคนเวลาจำกัดจริงๆก็อย่างที่ผมบอกคาร์ดิโอได้วันละแค่ไม่เกิน 30-60 นาทีเนี่ย ให้เพิ่มก้าวเดินขึ้นนะครับก้าวเดินระหว่างวันขึ้น ไปเดินระหว่างเซตไปเดินหลังกินข้าวอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลาคาร์ดิโอใช่ไหม นะก็เป็น guideline ให้นะครับเป็น guideline ประมาณนี้นะใครมีคำถามอะไรไหมฮะ กินน้อยกว่านี้คือถ้าคุณกินถึงระดับ BMR แล้วเนี่ยหรือต่ำกว่า BMR นิดเดียวแล้วเนี่ยไม่ควรอยู่ตรงนั้นนานนะครับอย่างผู้หญิงเนี่ยผมว่า1,000 แคลเนี่ยมันสุดแล้วนะครับไม่ควรนานไม่ควรอยู่ตรงนั้นนาน1,000 แคลเนี่ยอยู่สัก4 อาทิตย์แล้วคุณก็ควรจะทานเพิ่มขึ้นได้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ถ้าใครอยากลงลึกนะครับในเรื่องของการลดไขมันนะครับเรื่องโปรแกรม weight training ที่ผมบอกเมื่อกี้นะ20 เซต30 40 เซตเนี่ยเฮ้ยมันดูยังไงเราต้องคาร์ดิโอกี่นาทีต่อสัปดาห์นะครับอันนี้ผมสอนไปแล้วนะครับแล้วอยากดูเรื่องของอาหารด้วยผมแนะนำ Ebook นะครับไปอ่านกันเลยนะครับคัมภีร์แปลงร่างอันเนี้ยผมรวมงานวิจัยนะครับที่ผมศึกษามาทั้งหมดกว่า11ปีในการเล่น weight training ออกกำลังกายนะครับสร้างกล้ามโดยไม่ได้ใช้ยาใช้ฮอร์โมนแล้วรวมข้อมูลนักเรียนนะครับที่ผมเก็บข้อมูลมานะ1,000 กว่าเคส 1,500 เคส รวมอยู่ใน Ebook คัมภีร์แปลงร่างนะครับถ้าใครยังไม่มีเนี่ยแนะนำไปหามาอ่านกันนะครับคุณจะได้หลักทั้งหมดเลยนะครับ ได้หลักทั้งหมดเลยถ้าหลักแค่ว่า ลดพุงออกกำลังกายคุมอาหาร มันง่ายอย่างนั้นไหมครับไม่งั้นเราก็หุ่นดีกันหมดแล้วถูกไหมครับมันมีศาสตร์และศิลป์อยู่คุณจะทำกี่เซตคุณจะกินอาหารยังไงเราจะมีวันทานเยอะ cheat day ไหมพวกนี้ครับไปดูในคัมภีร์แปลงร่างนะครับมีสอนแบบละเอียดเลยนะครับเดี๋ยวถ้าใครสนใจเนี่ยทิ้ง Ebook ไว้ให้นะพอดีมีโปรอยู่นะครับช่วงนี้เลยพูดขึ้นมานะครับโปรอยู่ที่ 25% นะครับ 25% พี่สายลมบอกว่าถ้างดอาหารเย็นจะลดได้เร็วไหม ไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าอะไรครับร่างกายเรารู้ว่า เรารับพลังงานมาเท่าไหร่เราใช้ออกไปเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งพี่ทานวันละ 1,800 พี่ทานมื้อเช้ากลางวัน900 900กับพี่แบ่ง มื้อละ600 3ครั้งเนี่ยลดไขมันเหมือนกันนะครับ แล้วเชื่อไหมครับว่าถ้าคนที่มีกล้ามเนื้อเยอะๆเนี่ยยิ่งเขากระจายหลายมื้อเนี่ย เฮ้ยมันดีกับกล้ามเนื้อเขามากกว่านะครับ มันเป็นอย่างนั้นนะมันไม่เกี่ยวว่าต้องงดมื้อนะยิ่งงด หรือทำ fasting เหมาะกับคนที่ไม่ค่อย weight training นะครับไลฟ์สไตล์มีการเคลื่อนไหวน้อยนะครับเหมือนพระอะวันๆเดินจงกรมทำสมาธิฝึกจิตอย่างเงี้ยครับนะ ก็ทานวันละมื้อนะครับทานวันละมื้อได้แต่คนทั่วไปที่ออกกำลังกายเยอะๆอย่างเงี้ยฮะ ไม่เหมาะกับ fast นะครับไม่เหมาะกับ fast พี่สันติบอกเพิ่มกล้ามเนื้อแต่พุงเริ่มมาแล้วนะครับ ลองดูว่าการเล่น weight ของพี่เนี่ยมันเข้มข้นขาดนิดหน่อยนะครับสัญญาณน่าจะขาดนิดหน่อย โอเคถ้าใครสนใจ Ebook อยากไปอ่านเพิ่มเติมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์รายละเอียดเอาไว้ให้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์รายละเอียดเอาไว้ให้ นะนี่ก็เป็นเรื่องของการคาร์ดิโอนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับถ้าใครยังไม่สะดวกฟังตอนนี้แชร์ไว้ฟังตอนขับรถตอนคาร์ดิโอ ก็ได้นะครับแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับ